แต่ว่าเดิมเนี่ยฟรองก์เนี่ยเขาจะเป็นโรคหอบหืด แล้วก็เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิด ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นอย่างรุนแรงมากเลยนะคะ คือตอนนี้ที่จันทร์อ่ะหนาวแล้วฟรองก์อ่ะปกติ ถ้าฝนตกแบบเนี้ยจะไอเยอะมาก ถ้าเหนื่อยก็จะไอเยอะ หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงก็จะจามก็จะไอลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะต้องใช้ต้องใช้วิธีแบบพ่นจมูก แล้วก็มันจะมียาพ่นเนาะ แบบหายใจไม่ออกก็จะพ่นจมูกแบบนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นแล้ว เมื่อก่อนเคยเป็นนะคะ โรคไอที่แบบพอเป็นหวัดไม่ได้เนาะ พอปล่อยให้ไออย่างเงี้ย เราก็จะไอไม่หยุดไม่หยุด ไม่ทราบว่ามีใครเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า แต่ปัจจุบันเนี้ยเนี่ยเนี่ยคือแบบว่าเลิกเลิกกับการไอไปแล้ว ไม่มีการไอแล้วนะคะ อย่างที่บอกก็คือจริงๆอ่ะเนจะพยายามบอกกับทุกคนตลอดว่าถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวที่ดี เราสร้างบ้านให้จุลินทรีย์เราอยู่ แล้วให้อาหารเขา จุลินทรีย์พวกนี้เขาเป็นเหมือนพยาบาลทหารตำรวจที่มีอยู่ในร่างกายของเรา ถ้ามากพอ เชื้อโรคอะไรมาฤดูเปลี่ยนแปลง นอนพักผ่อนน้อยหรืออะไรถ้า พยาบาลทหารตำรวจหรือว่าภูมิต้านทานของเราแข็งแรงมากพอเนี่ย เราก็จะไม่เป็น เขาเรียกว่าไม่เป็นหวัดง่าย ไม่ไอ ไม่ติดเชื้อง่าย ไม่ป่วยง่ายนะคะ ซึ่งสารสกัดเบต้ากลูแคนตัวนี้มันเป็นอาหารสารอาหารของจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะคะ มีใยอาหารที่เป็นบ้านให้กับจุลินทรีย์ตัวที่ดี และมีสารอาหารซึ่งการทานเนี่ย จำเป็นจะต้องทานให้ได้ตามน้ำหนักในคนที่บกพร่อง โดยเฉพาะทานได้ตั้งแต่เด็กสามขวบจนถึงผู้สูงอายุ ใครบ้างที่ทานได้นะ ภูมิเพี้ยนทานได้นะคะ คนที่ ดื้อยาใช้ยาปฏิชีวนะเยอะๆ เพราะการที่เราใช้ยาเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวไร้หน้านี้จะมาเล่าให้ฟังว่ากระดูกที่มันมันพังที่มันเสื่อมวัยพรุนเร็วเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุที่เราใช้ยาเยอะ แล้วก็กระบวนการในการดูแลสุขภาพที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะกินเบต้ากลูแคนเนี่ยเราจึงจะต้องกินให้เท่ากับคือเท่ากับปริมาณน้ำหนักของเราเนาะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มบกพร่อง อย่างพี่ฟองเนี่ย อันนี้นะคะเนี่ยจะให้ลูกชายกินวันละวันละสิบแคปซูล บางคนก็จะงงว่าคุณเน้มันเป็นยาหรือเปล่า อันนี้มันไม่ใช่ยา มันเป็นสารสกัดที่ทำมาจาก ผนังเซลล์ของยีสต์ที่เลี้ยงในข้าวโอ๊ตนะคะ ซึ่งผนังเซลล์ของยีสต์เนี่ยมันต้องมีสายพันธุ์เนาะ Saccharomyces cerevisiae เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ที่เป็นโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก โครงสร้างนี้นะคะจะช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยช่วยในเรื่องของคนที่เป็นมะเร็ง ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ในคนที่เป็นหวัด อย่างน้องฟ้องเนี่ยถ้าเขาป่วยเป็นหวัด แต่ตอนนี้คือเขาเขาเป็นที่คือเขาเกิดมาปุ๊บก็เป็นภูมิแพ้ แต่ถ้าสมมุติเป็นหวัดปุ๊บเนจะไม่ให้เขาทานยาปฏิชีวนะ แต่จะให้เขาทานตัวนี้แทน อ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ อันนี้ซึ่งตัวเองเนี่ยก็จะทานด้วยนะคะ ที่ที่ทานให้ดูเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่กลัวไม่กลัวเบต้ากลูแคน เพราะมันไม่ใช่สารเคมี แล้วเขามีงานวิจัยแล้วนะคะว่าเด็กสามขวบเนี่ยทานได้ถ้าใครไป search ข้อมูลใน ในเน็ตอะมีเยอะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเบต้ากลูแคนซึ่งมีหลากหลายมีหลายยี่ห้อ เป็นสิ่งที่นักวิทยาอ่ะทานเลยลูก อันนี้น้ำเขียวๆนี่คือน้ำคลอโรฟิลนะคะ ซึ่งเนจะเป็นคนที่ดื่มอ่ะทำไมขยับไปทางนั้น เอ่อน้ำคลอโรฟิลเนี่ยเนจะเป็นคนที่ดื่มตลอดทั้งวันนะคะ เพราะคลอโรฟิลตัวนี้เป็นคลอโรฟิลจากหญ้าอัลฟาฟาซึ่งตัวหญ้าอัลฟาฟาเนี่ยปลูกจากฟาร์มออร์แกนิก เขาจะมีรากที่ยาวมากเลย แล้วรากที่ยาวเนี่ยแหละเขาก็จะไปดูดสารอาหารเนาะ ซึ่งตัวนี้ใครที่สูบบุหรี่จัดๆโรคปอดติดเชื้อ หรือว่าพวกที่มีสารที่จากการกินยามาเยอะๆ ยาฮอร์โมน พวกที่เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของกินยามากๆเนี้ยนะคะ เขาจะไปช่วยทำให้ตับสะอาด เออ แต่ซึ่งเนี้ยเป็นกลุ่มคนที่กินยามาเยอะ เนี้ยก็จะใช้ตัวนี้ช่วยเพราะว่าเป็นใยอาหารแล้วก็มีแมกนีเซียม โพแทสเซียม ซึ่งช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ แล้วสามารถทานได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยไม่เคยทานถามเนได้ เพราะว่าคือเนเป็นคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าสารสกัดที่ช่วย บำบัดร่างกายเนาะ มันเป็นสารอาหารไม่ใช่ยานะคะ บอกไว้ก่อนไม่ใช่ยา <laughs> ลูกชายสุดที่รัก เบต้ากลูแคนสามเม็ด